สวัสดีครับผมรัฐนะครับผมวันนี้เรามาดูเครื่องมือช่างซ่อมเรือกันนะครับผมเขาเรียกกันช่างตอกหมันนะครับผมเรามาดูเครื่องมือกันนะครับผมเรามาแนะนำให้ดูกันนะครับผม เรามาดูชิ้นแรกกันนะครับผมชิ้นแรกเขาเรียกกันว่าสิ่วตอกนะครับผม หัวเขาจะเป็นประมาณนี้นะครับผมจะไม่คมมากนะครับผมเอาไว้ตอกหมัน เข้าแนวอย่างเดียวนะครับผมสิ่วตอกนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับผมชิ้นแรกเรามาดูชิ้นที่สองกันนะครับผม ชิ้นที่สองก็ เขาเรียกว่าสิ่วตัดนะครับผม สิ่วตัดก็ ก็จะประมาณนี้นะครับผม จะคมๆหน่อยนะครับผม หัวเขาจะเป็นแบบนี้นะครับผม ครึ่งนึงนี่จะรับให้คมนะครับผม จะคมมากนะครับผมสิ่วนี้นะครับผมสิ่วอาจจะไม่สวยมากนะครับผมขอโทษด้วยนะครับผม แต่แนะนำให้ใช้งานได้นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับผมชิ้นที่สองเรามาดูชิ้นที่สามนะครับผม ชิ้นที่สามก็มาเป็นชุดเลยนะครับผม ของผมจะมีสี่อันนะครับผมของ แล้วแต่นะครับมีหกอันก็ได้นะครับผมสิ่วย้ำ ไม่สำคัญมากนะครับผม แล้วแต่แนวนะครับผม นี่สิ่วสิ่วย้ำก็จะประมาณนี้นะครับผม ย้ำหมัน ให้แนวมันเสมอนะครับจะได้ปิดกาวได้นะครับผม สิ่วย้ำก็จะประมาณนี้นะครับผม นี่เบอร์เบอร์หนึ่งนะครับผม เบอร์สอง นี่คือเบอร์ สามนะครับผม นี่คือเบอร์สี่นะครับ จะมีเบอร์นะครับผมแล้วแต่แนวนะครับผมแนวเล็กแนวใหญ่ ก็ย้ำ ตามเบอร์ไปนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับผมชิ้นที่สาม เรามาดูชิ้นที่สี่กันนะครับผม ชิ้นที่สี่ก็เหมือนมีดเลยนะครับผม นี่คือ สิ่วงัดนะครับผมเอาไว้งัดหมันออกนะครับผม นี่นะครับ เหมือนมีดนะครับผมใช้งานค่อนข้างสำคัญเหมือนกันนะครับผม แนวที่เสียก็งัดออกไปต้องใช้อันนี้นะครับผม ชิ้นที่สี่ไปนะครับผมเรามาดูชิ้นที่ ห้ากันนะครับผมชิ้นที่ห้าก็สิ่วยาวนะครับผมเอาไว้แซะชัน แซะอะไรก็ได้นะครับผม นี่ต่อได้นะครับผมต่อให้ยาวนะครับผม ต่อให้ยาวจะประมาณนี้นะครับผม แซะอะไรก็ได้นะครับผมแซะจะประมาณนี้นะครับ แซะแบบนี้นะครับ ก็หัวเขาก็เหมือนกับสิ่วตัดนะครับผมอาจจะเละนะครับผมใช้งานมานะครับผม นี่เหมือนสิ่วตัดเลยนะครับผมเหมือนนะครับแต่เขาจะยาวนะครับผมเขาเรียกสิ่วแซะนะครับ เรามาดูชิ้นต่อไปนะครับผม ชิ้นต่อไปก็คือฝานของเราเนี่ยนะครับผม พระเอกของเรานะครับ ฝานก็เอาไว้ใช้ตอก กับอุปกรณ์ทุกอย่างนะครับผม เอาไว้ตีนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับผม หัวฝานนี่ก็จะคมมากนะครับผม เอาไว้ตัดเอาไว้ ฝานได้ทุกอย่างนะครับผม จะประมาณนี้นะครับผม ท้ายนี่ก็เอาไว้ ตอกนะครับผม ตีจะประมาณนี้นะครับผม เรามาดูชิ้นสุดท้ายนะครับผม ชิ้นสุดท้ายก็เหล็กป้ายนะครับผม เอาไว้ ป้ายชันนะครับ ป้ายชัน ป้ายกาว ได้ทุกอย่างนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับผม เครื่องมือช่าง ซ่อมเรือช่างตอกหมันนะครับผม นี่รวมกันแล้วจะมีประมาณนี้นะครับผม ของผมสนิมขึ้นนะครับผม อาจจะไม่สวยมากนะครับผม ตกงานด้วยแหละ เครื่องมือสนิมขึ้นนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับผม เครื่องมือช่างหมันนะครับผม ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผม ฝากติดตามคลิปต่อไปนะครับผม ขอบคุณครับ